สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสรุปเนื้อหาของ ทั้งหมดที่เราเรียนมาตั้งแต่ม หนึ่งถึงม สามเนาะเราจะมาสรุปเรื่องแรกที่นักเรียนจะสรุปที่ครูจะพาสรุปก็คืออัตราส่วนนะคะที่เราจะไปใช้สอบโอเน็ตกันนะคะอัตราส่วนเขาบอกว่าอะไร อัตราส่วนคืออะไรนักเรียนดู อัตราส่วนคือการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลชนิดต่างๆเช่น อัตราส่วนของน้ำหนักเป็นกิโลกรัม ต่อส่วนสูงเป็นเมตรนะคะเป็นเซนติเมตรไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นหน่วยเดียวกันนะคะอัตราส่วนคือการเปรียบเทียบปริมาณของสองอย่างนะคะจะเป็นหน่วยเดียวกันหรือคนละหน่วยก็ได้นะคะมาตราส่วนนะคะมาตราส่วนคืออัตราส่วนของระยะทางบนแผนที่กับระยะจริงนะคะ คราวนี้มาดูอัตราที่นักเรียนต้องเรียนเลยนะคะอัตราส่วนที่เท่ากันนี่สำคัญ อัตราส่วนที่เท่ากันคืออะไรอัตราส่วนที่เท่ากันเขาบอกว่า ถ้าต้องการตรวจสอบอัตราส่วน A ต่อ B หรือ A ส่วน B เท่ากับอัตราส่วน C ต่อ D หรือ C ส่วน D หรือไม่นักเรียนจะทำอย่างไรนะคะจะมีวิธีการทำโดยการคูณไขว้นะคะคูณไขว้คืออะไรเมื่อกี้ใช่ไหม A ต่อ B เท่ากับ C ส่วน D หรือไม่การคูณไขว้คือล่างคูณบนเห็นไหมบนคูณล่าง A ไปคูณกับ B เห็นไหมคะ I ไปคูณกับ D เห็นไหมนี่ A คูณ D เท่ากับ C มาคูณกับ B นะคะถ้าสองฝั่งนี้คูณมาแล้วสองฝั่งเท่ากันแสดงว่า อัตราส่วนสองอันนี้เท่ากันแต่ถ้าคูณมาแล้วไม่เท่ากันแสดงว่าอัตราส่วนสองอันนี้ไม่เท่ากันนะคะมาดูตัวอย่าง ตัวอย่างเลย สองส่วนหก กับ และ สิบ ห้าส่วนสิบห้า นักเรียนก็คูณไขว้นะคะ สองไปคูณกับสี่สิบห้าจะเท่ากับสิบห้า คูณหกหรือไม่สองคูณสี่สิบห้าได้สิบ สอง ห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สอง สี่เป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะคะเท่ากับหก ห้า สามสิบทดศูนย์ ใส่ศูนย์ทดสาม หก หนึ่งเป็นหกเป็นเก้าสองฝั่งนี้เท่ากันนะคะเท่ากันแสดงว่า อัตราส่วนสองอันนี้เท่ากันนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติมาดูอีก ตัวอย่าง ถ้าสมมติสามส่วนเจ็ด และ หกส่วนสิบ นักเรียนก็ทำเหมือนเดิมคูณไขว้นะคะ สามคูณสิบเท่ากับหกคูณเจ็ด สามคูณสิบได้สามสิบ หก เจ็ด สี่สิบสอง เท่ากันไหม สามสิบกับสี่สิบสองเท่ากันหรือเปล่า เท่ากันไหม เท่ากันไหม มันไม่เท่ากัน แสดงว่าสองอัตราส่วนนี้ไม่เท่ากันนะคะ อันนี้คือวิธีการเช็ค ถ้าเขาถามว่าสองอัตราส่วนสองอันนี้เท่ากันไหม นักเรียนจับคูณไขว้เลย ล่างอีกฝั่งหนึ่งไปคูณกับบนอีกฝั่งหนึ่ง ล่างอีกฝั่งหนึ่งไปคูณกับบนอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าเท่ากันแสดงว่าสองอัตราส่วนนี้เท่ากัน ถ้าไม่เท่ากันก็แสดงว่าสองอัตราส่วนนี้ไม่เท่ากันนะคะ ต่อมามาดูการรวมอัตราส่วนหลายอัตราส่วนให้เป็นอัตราส่วนเดียวนะคะ กรณีอ่ะเพราะว่ากรณีที่ตัวเชื่อมมีค่าเท่ากัน ให้รวมอัตราส่วนเข้ากันได้เลย อย่างเช่น A ต่อ B เท่ากับ สองต่อหก B ต่อ C เท่ากับ หกต่อห้า ก็คือในที่นี้ A เป็นสองนะคะ B เป็นหก เห็นไหม อันนี้ก็ B เป็นหกนะคะ ตัวแรกเหมือนกัน C เป็น ห้า A แล้วก็มารวม A ต่อ B ต่อ C A เป็นสอง B เป็นหกเหมือนกันแล้ว ไม่ต้องทำอะไรนะคะ เป็นเลขหกเหมือนกัน จับมาเขียนเลย C ก็เป็นห้า อันนี้ถ้าเกิดตัวเชื่อม ตัวเชื่อมของเราก็คือตัว B นะคะ ตัวเชื่อมของนักเรียนคือตัว B เห็นไหม อันนี้ก็มี B เหมือนกัน ตัวนี้ก็มี B เหมือนกัน ตัวเชื่อมของเราคือ B ดังนั้นมี B เหมือนกัน เท่ากัน จับต่อกันได้เลย เขียนครึบครึบครึบเลย แต่ถ้าเกิดมาดูข้างล่าง ถ้าเกิดตัวเชื่อมต่างกันนะคะ เราจะทำยังไง นักเรียนต้องทำให้ตัวเชื่อมมันเป็นตัวเดียวกันก่อน ตัวนี้เขาบอกว่า A ต่อ B เนี่ยเท่ากับ สามต่อห้า กับ B ต่อ C ของเราเนี่ยเท่ากับ สี่ต่อสอง เห็นไหม B ข้อนี้เป็นห้า B ตัวนี้เป็นสี่ นักเรียนต้องหาคอรนอของห้ากับสี่ออกมาก่อนนะคะ สี่กับห้า หาคอรนอ ตัวนี้คอรนอไม่ยากเพราะไม่มีตัวไหนหารได้ใช่ไหมคะ คอรนอก็คือจับสองตัวนี้คูณกันเท่ากับยี่สิบ ดังนั้นทำสี่กับห้าเนี่ยให้เป็นยี่สิบให้ได้ อ่ะ ข้างบน ห้าทำยังไงจะเป็นยี่สิบก็คือคูณสี่ถูกต้องไหมคะ เป็นยี่สิบ เมื่อคูณสี่ ข้างหลังข้างหน้าก็ต้องคูณด้วย ก็เลยได้เป็น สิบสอง ต่อ ยี่สิบ เห็นไหม สิบสอง มาจากตัวนี้นะคะ อันนี้มาจากตัวนี้ ต่อมา B ต่อ C B ต่อ C ก็คืออะไร B ต่อ C คือ สี่ ต่อ สอง นักเรียนต้องทำสี่ ทำ B ให้เป็น ยี่สิบ ทำไมจะเป็น ยี่สิบ ก็คูณ ห้า ห้า สี่ ยี่สิบ เห็นไหม ตัวหน้า อันนี้ข้างหน้าคูณ ห้า ข้างหลังก็คูณ ห้า ด้วยนะคะ กลายเป็น สอง คูณ ห้า เป็น สิบ แล้วนักเรียนก็เมื่อมันเป็น ยี่สิบ เหมือนกันแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็เอามาเขียน A ต่อ B ต่อ C ได้เลย A คือเท่าไหร่คือ สิบสอง ตรงนี้ สิบสอง เห็นไหม B คือ ยี่สิบ และ C ก็คือ สิบ แค่นี้นั่นเอง ต่อมาสัดส่วน สัดส่วนเขาบอกว่าประโยคสัญลักษณ์ที่แสดงการเท่ากันของอัตราส่วนสองอัตราส่วนมีอยู่สี่รูปแบบนะคะ อ่ะ คราวนี้อัตราส่วนก็คืออ่ะสัดส่วนคืออัตราส่วน เมื่อกี้เราเรียนอัตราส่วนมาแล้วใช่ไหมคะ มันก็เอาอัตราส่วนตัวนั้นแหละ ก็คือเป็นเศษส่วนนั่นแหละ มาเท่ากัน เศษส่วนสองเศษส่วนเท่ากันนะคะ จะมีอยู่สี่รูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งเห็นไหม ตัวแปรอยู่ข้างบน รูปแบบที่สอง ตัวแปรอยู่ข้างล่าง คือตัวหน้า รูปแบบที่สาม ตัวแปรอยู่ข้างหลังตัวบน รูปแบบที่สี่ ตัวแปรอยู่ข้างหลังตัวหน้านะคะ คราวนี้มาดูรูปแบบที่หนึ่ง นักเรียนจะทำยังไงนะคะ ข้อนี้อ่ะ อันนี้คือโจทย์เขาทำแบบนี้ แต่ถ้าเกิดครูพาทำครูจะย้ายหกเลย หารอยู่ย้ายมาเป็นคูณนะคะ กลายเป็น A เท่ากับสองส่วนสามคูณหกตัดทอน สาม สอง หก จับคูณกัน A เพราะตัวนี้เป็นหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ เท่ากับสองคูณสองเป็นสี่ต่อสี่ อันนี้รูปแบบที่หนึ่ง รูปแบบที่สอง A อยู่ข้างล่างตัวหน้านะคะ A อยู่ข้างล่างนักเรียนต้องทำให้ยังไงก็ได้ให้ A มันอยู่ข้างบน ทำยังไง A จะไปอยู่ข้างบนนักเรียนก็ต้องย้ายไป จากหารย้ายมาเป็นคูณ ฝั่งนี้ก็จะกลายเหลือหกนะคะ สามตัวนี้ครูก็จะย้ายหนีจาก A มันหารอยู่ก็ย้ายมาฝั่งนี้เป็นคูณนะคะ กลายมาเป็นคูณกับหก เท่ากับสองกับ A เนี่ยคูณกัน ครูก็จะย้ายสองหนีจาก A นะคะ อันนี้สาม หก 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 สอง สอง หก สาม สิบแปด ย้ายสองหนีจากคูณย้ายมาเป็นหาร ตัดทอนเหลือเก้า ตอบ A A จะอยู่ข้างหน้าข้างหลังก็ช่างมันนะคะ เพราะว่าการเครื่องหมายเท่ากับมีสมบัติการเท่ากันไม่ว่าจะอยู่ตัวหน้าหรืออยู่ตัวหลังก็เท่ากันเหมือนเดิมนะคะ รูปแบบที่สาม รูปแบบที่สามจะเหมือนกับรูปแบบที่หนึ่งจำเห็นไหมที่ครูบอกเมื่อกี้ไม่ว่าจะอยู่ข้างหน้าข้างหลังก็มีค่าเท่าเดิม ดังนั้นครูก็จะย้ายสามตัวนี้หนีจาก A M อยู่ข้างบนแล้วครูจะย้ายสามหนีไปจากหารย้ายมาเป็นคูณนะคะ กลายเป็น หก คูณ สาม ตัวนี้ก็ส่วน สิบแปด เหมือนเดิมนะคะ เท่ากับ A สาม หก หนึ่งเป็นหก สอง สอง หก สาม สิบแปด ตัด สาม หนึ่ง สาม เหลือ หนึ่ง เท่ากับ A ตอบ หนึ่ง เห็นไหม ได้เหมือนกัน ต่อไปอันนี้ก็เหมือนกับรูปแบบที่สองนะคะ A อยู่ข้างล่าง ทำให้มันอยู่ข้างบนก็คือย้ายไป กลายเป็น เขียนตรงนี้นะ สอง A เท่ากับอันนี้อยู่ข้างล่างก็ย้ายกลับขึ้นมา หก คูณ สาม A เท่ากับ หก สาม สิบแปด อันนี้เป็นสองเนาะ ย้ายสองจากคูณนี้มาเป็นหาร A เท่ากับ สิบแปด หาร สอง A เท่ากับ สอง หนึ่ง สอง เก้า สิบแปด ต่อ เก้า แค่นี้เรียบร้อยเสร็จแล้ว อันนี้คือส่วนนะคะ สัดส่วนก็คือหาตัวเลขที่ไอตัวแปรที่หายไปนั่นเอง ต่อไปมาดูร้อยละ ร้อยละก็คือร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ก็คืออัตราส่วนที่มีส่วนเป็นหนึ่งร้อย ส่วนต้องเป็นหนึ่งร้อยเท่านั้นถึงจะเป็นร้อยละได้ ถ้าเขาให้ทำเป็นร้อยละส่วนไม่เป็นร้อยนักเรียนต้องทำส่วนให้เป็นร้อยถึงจะเป็นร้อยละนะคะ ร้อยละคืออะไรคือจำนวนที่ต้องการหาค่าร้อยละคูณหนึ่งร้อยส่วนด้วยจำนวนทั้งหมด อันนี้เขาถามหาร้อยละนะคะ ถ้าเขาถามหาร้อยละนักเรียนหาแบบนี้ สมมติร้อยละห้า ร้อยละห้าของแปดสิบ อย่างนี้ก็คือแปดสิบ อ่าคูณหนึ่งร้อยส่วนทั้งหมดทั้งหมดมีเท่าไหร่ก็เอาส่วนเข้าไปนะคะ คราวนี้นักเรียนมาดูตัวนี้ ถ้าโจทย์เขาถามหาเอ่อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ หกสิบ นะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หกสิบ โอ้ ตัวตาครูชวนมาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของหกสิบเป็นเท่าไหร่นะคะ เป็นเท่าไหร่ เราจะทำยังไง เราทำก็คือ อ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คืออะไร ก็คือ ยี่สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย เท่ากับของหกสิบเป็นเท่าไหร่ ของหกสิบ หกสิบนี่คือของทั้งหมดหกสิบเป็นเท่าไหร่ เท่าไหร่ก็คือสิ่งที่นักเรียนต้องหา ก็คือ A เราต้องหา A เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นเท่าไหร่ แต่รู้ว่าทั้งหมดนี้มันมีหกสิบ ยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยแล้วคราวนี้นักเรียนก็ทำเหมือนสัดส่วนเมื่อกี้ย้ายหกสิบไปนะคะ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย คูณหกสิบ ตัดตัวไหนก่อน ศูนย์ ตัดศูนย์ ใช้แม่ห้าตัดนะคะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า สอง สิบ ห้า หนึ่ง ห้า สาม อันฝั่งนี้ A เนาะ สาม ห้า สิบห้า ตอบ สิบห้า เสร็จเรียบร้อย อันนี้คือรูปแบบที่หนึ่ง ต่อมารูปแบบที่สอง เก้าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ เก้า เป็น กี่ เปอร์เซ็นต์หรือ ร้อยละเก้าเนี่ยนะคะ เก้าเป็นร้อยละเท่าไหร่ของ เก้าเป็นสี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ของสี่สิบห้านะคะคราวนี้ เก้าเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ ยี่สิบห้าเรารู้ยังว่ากี่เปอร์เซ็นต์เรายังไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ให้ เป็น x ก็ได้ เปอร์เซ็นต์ต้องส่วนหนึ่งร้อยแล้วเราต้องการหาเท่าไหร่เราต้องการหาเก้าของทั้งหมดคือเท่าไหร่ทั้งหมดคือสี่สิบห้า เรียบร้อย เห็นไหมง่ายไหมแล้วก็ย้ายไปนะคะ x เท่ากับเก้าส่วนสี่สิบห้าคูณ หนึ่งร้อยใช้ไหมห้าเนาะ ห้า สอง สิบ ศูนย์ ห้า เก้า สิบห้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่งตึ๊ดตึ๊ด x ตอบ ยี่สิบ ต่อมาอีกหนึ่งตัวนะคะ แปด เป็นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ จำนวน ใด เรารู้แล้วว่ากี่เปอร์เซ็นต์รู้แล้วว่ากี่เปอร์เซ็นต์คือยี่สิบห้า แปดเนี่ยเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของจำนวนใดก็คือจำนวนทั้งหมดเป็นเท่าไหร่นะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือยี่สิบห้าส่วนร้อย แปดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของจำนวนใดจำนวนใดรู้อย่างอย่างเป็น x ดังนั้นอยู่ข้างล่างย้ายไปให้อยู่ข้างบนกลายเป็นยี่สิบห้า x เท่ากับแปด อ่านไม่ใช่ส่วนแปดคูณ หนึ่งร้อยย้ายยี่สิบห้าจากคูณย้ายมาเป็นหาร x เท่ากับแปดคูณที่คูณหนึ่งร้อย ส่วนยี่สิบห้าใช่ไหมห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า สอง สิบ ยี่สิบห้า หนึ่ง ห้า สี่ ยี่สิบ แปด หนึ่งเป็นแปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบ แปด สี่ สามสิบสอง สอง สามสิบสอง อันนี้นะคะนักเรียนมองอีกอย่างหนึ่ง เราย้ายสลับกัน ฝั่งนี้เป็น x เท่ากับแปด จากบนไปอยู่ล่างจากล่างไปอยู่บนนะคะตัวนี้ยี่สิบห้าส่วนร้อยจากบนไปอยู่ล่าง จากล่างก็ไปอยู่บนเห็นไหมมันจะมาได้บรรทัดนี้นะคะ นักเรียนก็ตัดทอนปกติเหมือนตัวนี้เลยเนาะถ้าเกิดเจอแบบนี้ จบแล้วอัตราส่วน ไปทบทวนสิ่งที่ครูจะให้ทำคือเขียนให้มันอยู่ในกระดาษหนึ่งแผ่นแบบนี้ทั้งหมดที่ครูเขียนมานะคะเขียนตัวอย่างด้วยเด้อตัวอย่างด้วยนะคะตัวอย่างหนึ่ง สอง สามตัวนี้เขียนด้วยตัวอย่าง สัดส่วนที่เท่ากันเมื่อกี้เขียนด้วยนะคะ ให้นักเรียนนักเรียนเขียนให้อยู่ในกระดาษหนึ่งแผ่นนะจ๊ะหนึ่งแผ่นแบบนี้จะเขียนหน้าหลังก็ได้ หรือจะเขียนแค่หน้าเดียวก็ได้ เขียนให้อยู่ในหนึ่งแผ่น ตกแต่งให้สวยงามนะคะ เก็บไว้ดีๆ เดี๋ยวครูจะเก็บตอนท้ายเทอม ใครดูถึงตรงนี้แล้วนะคะ ใครดูถึงตรงนี้แล้ว ไปพิมพ์บอกในกลุ่มว่า เออครูมีคะแนนแจก ซูซูครูมีคะแนนแจก อย่างหลายเลย คะแนนฟรี รวมๆในเกรดสองเกรดสามปละ ไปเบิ่งครูมีคะแนนแจกฟรีไปบอกเพื่อนนะคะ ซูครูมีคะแนนแจกฟรี ไปเบิ่งไปเบิ่งบวกถือก็ได้ คะแนน แล้วก็ไปบอกในแชทครู ไปบอกเพื่อนเด้อ ให้เพื่อนมาฟังเหมือนเรา ไม่ต้องไปแอบเฉลยเพื่อนนะว่าครูแอบบอก ไม่ต้องไปเด้อ ไม่ต้องไปบอกว่าครูหลอกให้ไปฟัง ไม่ต้องไปบอกเพื่อนเด้อ ซีไปบอกให้หมู่ฟังแล้วกันเด้อ มันไม่ดีนะคะ ไปหลอกให้เพื่อนมาฟัง เพื่อนจะได้รู้เหมือนเรา โอเคไหม ใครดูเป็นคนแรกเนี่ย ใครดูเป็นคนแรก พิมพ์ในกลุ่มคนแรกเลยนะ พิมพ์ในกลุ่มบอกว่าครูมีคะแนนแจก บวกเลขถูกก็ได้คะแนนฟรี รวมแล้วได้เกือบเกรดสองคุณน่ะ ใครพิมพ์คนแรกเอาไปหนึ่งคะแนน เจอกันเรื่องที่สองนะจ๊ะ บ๊ายบาย